อ๋อ สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวตั้มรถไถซิ่ง channel นะครับผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งไลฟ์นะครับผม ว่าจะมาไถไร่ครับผมก็เลยไถไม่ได้ครับ ดินมันแฉะมันเปียกนะครับ ตรงพื้นที่นู้นครับ มันเป็นเขา มันไถขึ้นเขาไม่ได้ครับผมมันลื่น ถามมาได้ไหมได้อยู่มันเปลืองน้ำมัน ผมก็เลยไม่ไถครับ ก็เลยผ่านมาเจอลุงแกไถไร่ก็เลยแวะมาชมครับ L50 นะครับผม อันนี้ก็เปียกนะครับผมแต่ก็พอได้อยู่นะฮะนู่นไกลๆนู่นครับ ดูนะฮะนี่เป็น L5018 ตัว SP นะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวรุ่นใหม่ตัวรุ่นก่อนใหม่นะฮะนะครับ นี่ผมว่าเสียงมันเพราะอยู่นะ เดิมๆครับเปลี่ยนแต่ท่อครับผมใส่แต่ท่อ รถเดิม ผมก็คิดว่ามันเสียงนิ่มอยู่นะฮะเสียงดีอยู่ เสียงแน่นนุ่มนิ่มดีนะครับผม แต่ตัวนี้ไม่ได้กลับล้อนะฮะไม่ได้กลับฐานล้อ ติดผานหรือเปล่า ก็ช่วงนี้ก็ตกลงกันฮะสองคันนี้ก็คือของผมรถใหญ่นะ ผมก็รับ250นะของแกก็รถเล็กแกก็ตั้งรับ250นะครับ เพราะว่าบอกว่ามันไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มนะครับ จะมาไถ200 2อะไรเอาไถเอาฮาครับ ไม่โอหรอกผมว่า ไม่ไหวครับผมพี่น้อง ก็เลย250นี่ก็พอได้รถใหญ่ผมก็250ใจผมก็จาก300นะฮะแต่ก็ไม่มีคนจ้าง <laughs> นี่แหละฮะประเด็นก็เลยเอ้า250ก็250เราก็ไถแบบพอดีพอดีนะครับผมเนาะอย่างเงี้ยพอดีพอดีก็ตามความลึกตามผานนี่แหละพี่น้องตามกำลังรถนี่แหละนะครับ จะไปเอาแบบลึกจ๋าแบบของตัวเองไม่ได้ครับผม เพราะมันรับตามราคาเนาะผมก็ต้องรับทำประมาณนี้นะครับ FC แถวบ้านพี่ๆเพื่อนๆรับเท่าไหร่กันนะฮะคอมเมนต์เข้ามาดูหน่อยฮะผม250บาทนะครับ ของญาติกันก็220นะครับผม ประมาณนี้ มาแล้วชอบเสียงมันนิ่มแน่นดีฮะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะดูนะนี่แรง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 จวดจวดนะครับนี่เลยนะครับโอ้เสียงแน่นดีมาก น่าจะเป็นเกียร์ 1 หรือเกียร์ 2 ของไทย เร็วดี ไปแล้ว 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 อ่ะ เดี๋ยวหลบรถแกก่อน หลบรถก่อนนะ จึ๊บ นี่ล้อมันฟรีอย่างนี้นะฮะ ขนาดรถเล็กยังฟรีเลย รถใหญ่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ถ้าลักษณะนี้รถใหญ่ไถสบายนะ เพราะน้ำหนักมันเยอะ <laughs> แต่ก็กลัวจมเหมือนกันนะฮะ บางครั้งมันโดนโคลนโดนหลุม ครับ โอเคครับ